เฮ้ย มึงเอาเสื้อมึงคืนไป แล้วมึงเลิกยุ่งกับเพื่อนกูได้ละ มึงไม่ต้องมองหรอก มันไม่มาเว้ย ไอ้ก้าว
อืม
กูเปลี่ยนใจละ เดี๋ยวกูเอาเสื้อไปคืนมันเอง มันจะได้เลิกยุ่งกับมึงสักที
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวกูไปคืนเอง
กูไม่ต่อยมันหรอกนะ
นั่นแหละที่กูเป็นห่วง
กูรับปาก กูไม่ทำให้มึงเดือดร้อนหรอก เร็วไลน์หามันเลย ไอ้ก้าวเป็นคนดีกูจะบอกมึงตรงๆนะ แต่กูไม่ไง มึงเลิกยุ่งกับเพื่อนกูละไอ้แมงวี
ผมสังเกตหลายทีแล้ว พี่พีทนี่ ห่วงเพื่อนจังเลยนะครับ ห่วงเพื่อนแบบนี้ทุกคนหรือเปล่า หรือว่าแค่เฉพาะพี่ก้าว
เรื่องของกูปะ แต่มึงอะเลิกเสือกกับเรื่องพวกกูได้ละ
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงวะว่าต้องลอกสติกเกอร์ออกอะ
ที่ไหนเขาก็ทำกันมึง เวลาที่เราไปซื้อกาแฟมาจากไร่อะเราก็มาแปะแบรนด์ตัวเองทับ ขนาดร้านเรายังทำเลย
แล้วไอ้ไล่ลุงชัยนี่มันอยู่ที่ไหนวะพี่ ที่อยู่ก็ไม่เห็นมีบอกเลย
นี่ไงมึง
โห แม่งมีเป็นสิบเลย แล้วจะรู้ได้ไงว่าต้องไปไล่ไหน
เออไงเหนือใต้ออกตกแม่งก็มีแต่ลุงชัย กูยังไม่รู้เลยจะเริ่มจากตรงไหน
แต่ยังไงพี่ก็ต้องไปนะเว้ย จะให้มีกาแฟที่ชอบไปแข่งไง
จะไปมันก็เสียเวลาบอกว่า กูไม่อยากปิดร้านกูไปด้วย
ก็ไม่ต้องปิดดิพี่ผมกับเลงก็อยู่ เดี๋ยวผมช่วยดูแลร้านให้ พี่ไปเถอะ เฮ้ยพี่ นี่แม่งความฝันพี่เลยนะเว้ย ลงทุนหน่อยดิ